สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ สวัสดีทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับนี่ครับ ขอบคุณนะครับ น้องชายนะครับ นี่อ่าจากจังหวัดมุกดาหารอำเภอดอนตาลนะครับ วันนี้มาส่งมอบที่อำเภอดอนตาลบ้านเนี้ยก่อนครับพี่
บ้านภูผาหอมครับ
บ้านบ้านกุดพังหอม
ภูผาหอมครับ
ภูผาหอมอำเภออย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจำไม่ได้
อำเภอดอนตาลครับ
บ่แมนอันตำบลนะไหม
ตำบลนาสะเม็งครับ
หน้าสะเม็งครับ ผมว่าหน้าสะเม็ดผมไปพิมพ์หา Google บ่มี <laughs> หน้าสะเม็งนะครับคันนี้จบเงินสดนะครับ ผมราคาเท่าไหร่ผมไม่ไม่บอกนะครับ ตามที่ผมลงขายเลย ลูกค้าไม่ต่อรองแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo สองจุดห้า ตัว E ไอตัว G นะครับ แต่ว่าคันนี้ระบบอ่า ไอตัวนี้ไฟเดี๋ยวผมเพียนให้เบิร์ดเด้อว่าเบิ่งคนจะบอก ตัวนี้นะครับคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมกระจกเดิมทุกบาน ฟิล์มติดใหม่ ซื้อเลยสามสองเก้าฟิล์มติดให้ใหม่ สีเคยทำมา แต่ว่ารถบ่เคยขว่ำบ่เคยซนตัวนี้ก็คือปกติเฮาแต่ว่าเฮากะบาทที่นี่ดูแลก็คือดูที่ลูกค้าเลยนะครับ วันนี้โอนกรรมสิทธิ์ให้โชว์เล่มเลยครับ อ่า อันนี้วันนี้โอนกรรมสิทธิ์ให้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถเนาะ
ครับผม
อ่าตอบตอบความจริงถามเลยว่าโชว์เลยครับเอาพี่น้อง <laughs> ลืมรุ่นน้องแล้วปีนึงครับครับ นี่นะครับ ลูกค้านะครับ โอนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
ไม่ได้ไปดูรถเลย
ไม่ได้ไปนะครับ ก็เหมือนกัน แต่เราเก็บงานให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเหมือนกัน จะบอบอถิ่มลูกค้าทุกคนครับ ที่ว่าโทรมาสำหรับลูกค้าที่ว่าติด
ปรึกษาปรึกษาได้ตลอดไหมครับ
แมนปรึกษาได้ตลอด อ่าจนผ่านห้าปีสิบปี ผมบ่ถิ่มเบอร์เก่าผมดอก ผมไปใส่มือตลอด
ครับ
แล้วก็คือเขาก็โทรได้ตลอด มีรถมีปัญหาหยังโทรได้ตลอดบ่ให้สร้างเขาตัวได้
ครับ
ครับ คันนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เปลี่ยนให้แล้ว แต่น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายผมไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ผมถ่ายอ่ารูปส่งมาให้ในไลน์แล้วเรียบร้อยเนาะอันเนี้ยคือส่งให้ไลน์ รับประกันเครื่องยนต์สามเดือนหนึ่งหมื่นกิโล ตัวไหนถึงก่อนได้หมด เครื่องนอกเครื่องห้างบ่ต้องเสียเงินจากบาทสอบไม่ฟรีเบิดครับ เฉพาะเครื่องยนต์เด้อ
ครับ
<laughs> เฉพาะเครื่องยนต์นะครับ อย่างอื่นไฟตรงไฟตาขาด อันน้ำมันเบิดบ่ต้องโทรหานะครับ <laughs> นี่อ่าครับ อ่าคันนี้มาดูนะครับ ด้านหน้านะสมว่าอ่าห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู วันนี้พี่ธนยศกำลังเดินทางมานะครับ แต่ยังมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้
ปลาร้ามาทีหลังนะครับปลาร้า
บาลาบาลาก็จะมาถึงนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นอ่า Toyota Vigo สองจุดห้า ตัว G กระโปรงฝากระโปรงหน้า น็อตตัวนี้ขันเพราะว่า เอามาเห็ดเข้มสีหน่อยนึง แต่ตัวนี้ไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับ ซุ้มเดิม ข้างในทั้งสองฝั่งซุ้มเดิมแผ่นเพจเดิมให้ขนส่งตรวจสอบแล้วเรียบร้อยขนส่งอยู่ อ่ามุกดาหารเฮาตรวจสอบผมบอกครับเลยว่าพี่ตรวจสอบดีๆหมายเลขคัสซี่หมายเลขเครื่องเอาแบบชัวร์ ผมบ่ต้องการแบบว่าผมเคยซื้อรถมาถือเข้าตัว โอนโอนโอนบ่ได้มีนะครับมีต้องให้ขนส่งตรวจให้แบบชัวร์ๆอันนี้คานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมอ่าน้ำมันเครื่องมีซึมตรงนี้แก้ไขให้เรียบร้อยเบิดครับทุกอย่าง ส่วนอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ไม่รู้แต่ว่าจอดไว้ห้าวันติดสตาร์ทติดอยู่ ต่อไปก็ลูกค้าต้องดูแลนะครับตัวนี้ น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนให้เรียบร้อย หม้อน้ำเปลี่ยนแล้วอ่าอัน power ไอเปลี่ยนเรียบร้อยครับ เลขสวยนะครับเลขสวยนะครับคันนี้นะครับ สำหรับนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพ่อแม่ทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆตอนนี้พี่ธนยศยังบอกมานะครับเนี่ยนี่ครับสปอนเซอร์นะครับคนที่ติดต่อนอนอยู่เปนะครับตอนนี้ <laughs> ที่โทรทางไลน์ครับยังไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย อ่านะครับเอามาดูรถกันอีกหนึ่งรอบนะครับผมปิดฝากระโปรงอ่ะไปลองขับเบิ้งไป
เนี่ย
นะครับ ผมให้ลองขับก่อนก่อนนะครับ อยากให้เจ้าของรถนะครับรถมาส่งไม่ได้ไปดูรถก็อยากให้ลองขับดูบ้างนะครับ นะฮะ นะครับ ลองขับดูเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ลูกค้านะครับ ฮะ โอ้กุญแจอยู่พี่ครับลืมให้กุญแจไปครับไปลองรถแต่ว่าลืมให้กุญแจครับ กุญแจปั๊มมาใหม่อยากขัดจังหน่อยบุญแห้งด้วยครับ ปั๊มใหม่ แม่นครับ
ออกแม่รถถอย
ไปเลยครับไปเลย เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองรถก่อนนะครับแล้วค่อยมาถามกันนะครับ